อะไรคือ Magic Circle หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้าง เวลาเราศึกษาเรื่องเกมหรือเวลาเราเล่นเกมเนาะคือคำว่า Magic Circle หรือว่าวงกลมเวทมนต์ จริงๆคำนี้มันไม่ใช่คำใหม่เลยครับ แต่มันเป็นคำที่ถูกสร้างขึ้นมานานมากๆแล้ว โดยคุณโยฮัน เฮาซิงฮาที่เขียนหนังสือ Homo Ludens เนาะในปี 1949 โดยเขาได้กล่าวไว้ว่า จริงๆแล้วเวลาเราเล่นเกมเนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนเราอะต้องยอมรับกฎของการเล่นแบบใหม่ เราต้องยอมรับตรรกะของการเล่นแบบใหม่ ๆ ที่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะดูไม่ make sense เลยในโลกแห่งความเป็นจริงยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเล่นฟุตบอลอย่างเงี้ย เราจะเล่นภายในกรอบสี่เหลี่ยม เพื่อแย่งชิงลูกบอลหนึ่งลูกถูกไหมครับ ถ้าเกิดอยู่ในโลกที่ไม่ใช่โลกของฟุตบอลเนี่ย ลูกบอลก็คือเป็นแค่ลูกบอลหนึ่งลูก แต่เมื่อเราอยู่ในโลกของฟุตบอลที่มีเวลาการแข่งขัน 90 นาทีเนี่ย ทุกคนจะเหมือนจะยอมรับโดยปริยายเลยว่า ลูกบอลนั้นน่ะคือสิ่งล้ำค่า คือเป็นเหมือนทองคำที่เราจะต้องเอาชนะโดยการเตะเข้าประตูอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อเวลาเราเล่นอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะมีพื้นที่การเล่นที่ชัดเจนเนาะมันจะมีเวลาการเล่นที่ชัดเจน และนอกจากนั้นนะมันจะมีกฎอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอะไม่คิดเรื่องของโลกแห่งความเป็นจริง แต่เราต้องใช้กฎของโลกนี้แทน เขาเลยเรียกว่าเป็นโลกของเวทมนต์ โดย Magic Circle เนี่ยก็จะมีเวลาเริ่มต้น คือเมื่อเราเริ่มเล่นเกม หรือเริ่มเล่นอะไรบางอย่างครับ และจบลงเมื่อเราเลิกเล่น หรือว่าเกมจบลงนั่นเอง ยกตัวอย่างครับ อย่างฟุตบอลที่พูดไปเมื่อกี้นี้เนาะ มันคือเกมกีฬาที่มีผู้เล่นฝั่งละ 11 คนรวมกันเป็น 22 คนถูกไหมครับ เราจะต้องแย่งฟุตบอล หรือแย่งลูกบอล 1 ลูกภายในเวลา 90 นาที โดยเราจะต้องห้ามใช้มือในการแย่งลูกบอลนั้นเพื่อนำลูกบอลไปสู่ประตูฝั่งตรงข้าม โดยจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นในทีมที่สามารถใช้มือได้คือผู้รักษาประตูเท่านั้น ถ้าเรามองจากมุมมองที่เราไม่ได้เล่นฟุตบอลเลยเนี่ย เราคงรู้สึกว่ามันไม่ efficient เลยอะในการที่ถ้าเราจะทำตามเป้าหมายคือเอาลูกบอลไปเข้าประตูทำไมเราถึงไม่หยิบลูกบอลแล้ววิ่ง ไม่หยิบลูกบอลแล้วขว้าง หรืออะไรไปเลยที่มันน่าจะทำได้ง่ายกว่า หรือทำไมลูกบอลเนี้ยถึงมีความสำคัญมากขนาดที่คน 22 คนน่ะจะต้องแย่งชิงกัน เพื่อนำไปสู่ประตูของทีมฝั่งตรงข้ามให้ได้ทำไมเราถึงต้องเล่นได้แค่ 90 นาที ทำไมเราถึงต้องเล่นในแค่สี่เหลี่ยมนี้เท่านั้น ถ้าเราถามคำว่าทำไมตลอดเนี่ยจากมุมมองของโลกแห่งความจริงภายนอกเนาะ เราจะพบเจอหลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ make sense เลยอะที่ฟุตบอลเล่นแบบนี้ แต่ทุกคนที่เล่นฟุตบอล หรือทุกคนที่รู้จักฟุตบอลและเข้าไป